จะรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้าที่มุสลิมนับถือที่เราเรียกว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้สร้างที่แท้จริง ใครๆก็อ้างได้เขากราบไหว้บูชาสิ่งใดเขาก็อ้างได้ว่าสิ่งที่เขากราบไหว้บูชาสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็ขอตอบว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างที่แท้จริงและผู้สร้างที่แท้จริงจะต้องบอกในสิ่งที่พระองค์สร้างได้จะต้องบอกข้อมูลให้ความรู้ในสิ่งที่พระองค์สร้างได้และพระองค์ก็ประทานคัมภีร์อัลกุรอานมาและคัมภีร์อัลกุรอานก็มีข้อมูลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ในเรื่องราวต่างๆมากมายเลยที่เกี่ยวกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่มนุษย์เพิ่งจะค้นพบเมื่อไม่นานมานี้แต่คัมภีร์อัลกุรอานได้บอกเอาไว้เมื่อ พันสี่ร้อย ปีที่แล้วเช่นเรื่องภูเขาเรื่องการกำเนิดมนุษย์ embryology การกำเนิดทารกเรื่องภูเขาเรื่องน้ำทะเลเรื่องจักรวาลเรื่องอะไรต่างๆความรู้ตรงนี้มาจากไหนท่านนบีมูฮัมมัดเป็นผู้แรกที่นำคัมภีร์อัลกุรอานมาอยู่ในยุคอยู่ในทะเลทรายตัวเองอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นำความรู้ตรงนี้มาได้อย่างไรท่านก็บอกว่าท่านนำมาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้ประทานคัมภีร์นี้มาเพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถบอกรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งสิ่งหนึ่งได้บอกได้อย่างถูกต้องทั้งหมดไม่มีผิดพลาดเลยแน่นอนก็จะเป็นผู้สร้างที่แท้จริง